ต่อกันอีกครั้งหนึ่งครับ เริ่มทดสอบที่เบอร์2ใหม่นะครับ เบอร์2ผ่านหลอด ครับ ผ่านหลอดได้ 0.22 แอมป์นะครับ นะครับ นี่นะครับใส่กระดาษรองหมุนนะครับ หมุนถูกทางอยู่นะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา ยังติด ต่อไปก็จะต่อที่ผ่านหลอดครับ อันนี้เบอร์อันนี้มีเดียมนะครับกลางเบอร์2 สมมติว่ามี3ได้ 0.27 นะครับ 0.27 มอเตอร์ก็ยังเย็นดี ต่อไปก็จะเป็นสีขาวนะครับสีขาวก็จะ speed high นะครับเบอร์3เป็นพัดลมธรรมดาเบอร์3ครับ สเปคเท่าไหร่นะครับ 0.46 นะครับ ดูที่ว่าจะถึงไหม 0.46 0.46 ก็คือโหลดนะครับต้องมีใบครับอันนี้ไม่มีใบ อันดับแรกก็ เสียบผ่านหลอดครับ ดูแสงสว่างมันจะสว่างกว่ากันนะครับ อันนี้ผ่านหลอดได้ 0.23 นะครับ นะครับ ต่อไปไม่ผ่านหลอดนะครับ speed 3นะครับ ผ่านหลอด 0.32 นะครับโอเคนะครับ 0.32 นี่ก็น่าจะ โอเคครับ แต่ขนาดนี้ครับ ลมแรงก็ขนาดนี้ยังไม่มีใบนะครับโหลดครับเลยไม่เต็มนะครับ 0.3332 ครับ ดูอันนี้ดูชัดๆนะครับเดี๋ยว หลายท่านอาจจะมอง ไม่เห็นว่าหมุนไหม ครับ อันนี้ผม ไม่ได้ใส่ใบดูนะครับใบแก่งไหมครับ เพราะนี่หมุนปกติไม่ดังไม่อะไรนะครับเป็นลูกปืนนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับแสดงว่าหมุนถูกทางนะครับ หมุนถูกทางนะครับ กระแสก็ 0.33 คงที่แล้วครับ ตอนนี้ อันนี้ใช้ คาปา 3.5 ไมโครนะครับ ตัวนี้ ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นของยี่ห้ออะไรนะครับ <coughs> แต่มอเตอร์ยี่ห้อ YDX นะครับหรือ KDX เนี่ยครับจำไม่ผิด ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่ามอเตอร์ตัวนี้ผ่านนะครับ ทดสอบแล้วผ่านนะครับ ไม่มีความร้อนขึ้นนะมากนะครับพออุ่นๆนี่ครับเพราะมันไม่มีใบนะครับ ก็พออุ่นๆนิดๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ